สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ MA Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย นั่นคือ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการ การปรับโฉมครั้งนี้นับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งด้านรูปลักษณ์ การขับขี่และเทคโนโลยีเราจะมาพูดถึงกันแบบละเอียดทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาจำหน่ายกันครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ดุดันและทันสมัยยิ่งขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงหกเหลี่ยมมีลวดลายใหม่ที่ดูแข็งแกร่ง พร้อมไฟหน้าแบบเลดที่ออกแบบใหม่ให้บางลงและเฉียบคมกว่าเดิม เส้นสายบนฝากระโปรงหน้าคมชัดและบึกบึน ให้ความรู้สึกสปอร์ตผสมผสานกับความแกร่งที่เป็นเอกลักษณ์ของไฮลักซ์ กันชนหน้าได้รับการออกแบบให้มีความบึกบึนและยกสูงขึ้น ทำให้รถดูพร้อมลุยมากขึ้นด้านข้างมีซุ้มล้อขนาดใหญ่และเส้นขอบตัวถังที่ชัดเจน เสริมด้วยล้ออลลอยลายใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและสปอร์ต ในรุ่น จี อาร์ Sport ยังมีชุดแต่งพิเศษทั้งด้านหน้า ด้านหลังและด้านข้างที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถอีกด้วย ส่วนด้านท้ายของรถมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันโดยไฟท้ายเลดแบบใหม่มีดีไซน์ทันสมัยกันชนหลังขนาดใหญ่และบันไดท้ายที่แข็งแรงตอบโจทย์การใช้งานจริงได้ดี นอกจากนี้ยังมีให้เลือกหลายสีรวมถึงสีใหม่ที่เป็นสีพิเศษเฉพาะรุ่น จี อาร์ Sport ซึ่งเพิ่มความเท่และดุดันเข้าไปอีกระดับ ต่อไปมาพูดถึงสมรรถนะกันบ้าง Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงให้มีกำลังมากขึ้นพร้อมแรงบิดสูงสุดถึง ห้าร้อย นิวตันเมตร ในบางรุ่นยังมีระบบไมลอไฮบริด สี่สิบแปด วี ที่ช่วยเพิ่มพลังและลดการใช้เชื้อเพลิง อีกทั้งยังช่วยลดการปล่อยไอเสีย ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดได้รับการปรับแต่งให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลและนุ่มนวลมากขึ้น พร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้งแบบ Eco และ Power เพื่อรองรับทั้งการใช้งานทั่วไปและการขับขี่ที่ต้องการกำลังสูงระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ โดยเฉพาะในรุ่น จี อาร์ Sport ที่มาพร้อมกับโช้คอัพพิเศษและระบบกันสะเทือนที่แน่นหนึบ ช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองและออฟโรดมั่นใจยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้หรูหราและทันสมัยมากขึ้น คอนโซลกลางมีดีไซน์ใหม่พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่พร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกฝั่ง เบาะนั่งได้รับการปรับวัสดุให้ดีขึ้น มีทั้งเบาะหนังแท้และหนังสังเคราะห์ในแต่ละรุ่น เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นเบาะในบางรุ่นที่นั่งด้านหลังมีพื้นที่กว้างขวาง นั่งสบายมากขึ้น พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังและช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ครบครัน นอกจากนี้โตโยต้ายังเพิ่มความปลอดภัยด้วยระบบ Toyota Safety Sense Generation ล่าสุดประกอบด้วยระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน และระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยรวมถึงกล้องรอบคันและเซ็นเซอร์จอดรถรอบทิศทาง ทำให้มั่นใจในการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้น สุดท้ายเรามาดูเรื่องราคากัน โตโยต้า ไฮลักซ์ สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยเริ่มต้นตั้งแต่รุ่นมาตรฐานราคาประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทไปจนถึงรุ่นท็อป จี อาร์ Sport ที่มีอุปกรณ์ครบครันราคาสูงสุดประมาณ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทขึ้นอยู่กับออปชั่นและระบบขับเคลื่อนที่เลือก โดยในบางตลาดอาจมีรุ่นไมลอไฮบริดจำหน่ายเพิ่มเติมด้วย โดยรวมแล้ว โตโยต้า ไฮลักซ์ สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นการปรับโฉมครั้งสำคัญที่ทั้งทันสมัยและตอบโจทย์ผู้ใช้งานในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือการใช้งานในชีวิต